สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงอีกแล้วนะ ได้มาเยี่ยมบ้านของภรรยานะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่แมนเชสเนี่ยแพ้อีกแล้วนะ แพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับ3-1เมื่อวานนี้ นะครับ จริงๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้เนี่ยนะฮะแม่งก็เป็นเรื่องราวเดิมๆนะฮะความผิดพลาดความเงอะเงอะงะงะความไม่มีสมาธิของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยไม่สามารถกลับมาได้นะครับถึงแม้ว่าจะแบบได้ประตูตีไข่แตกมีบรรยากาศของประตูแรกของเบนยามินเชโก้นะครับแต่ก็เท่านั้นนะฮะ เราไปค่อยๆไล่เรียงกันดีกว่านะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้นะครับเริ่มจากประตูแรกที่เสียไปนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยนะครับ แสดงความ สมาธิไม่เข้มออกมาอีกแล้วนะคือเงอะเงอะงะงะไม่รู้จะทำยังไงต่อดีมีผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยดันขึ้นมาใช่ไหมไอ้อะไรนะอีกอร์เตียโก้นะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยแม็กไกวร์ก็ดูจะ ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรนะครับตัดสินใจไม่เด็ดขาดนะครับสมาธิไม่เข้มในช่วงต้นเกมแล้วมาเสียประตูในนาทีที่8นะครับก็ถือว่าเป็นต้นเกมอีกแล้วนะครับทีมงานของรูเบน อโมริมเนี่ยครับตั้งแต่ที่นายใหญ่ชาวโปรตุเกสเนี่ย เข้ามาคุมทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเสียประตูแรกของเกมนะครับไปถึง21ครั้งนะ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับไม่มีทีมไหนนะที่เสียประตูแรกให้คู่ต่อสู้ได้เยอะกว่านี้นะครับโอ้โหดูแล้วกัน นะครับแล้วดูจะเป็นการเสียประตูในช่วงต้นเกมแล้วก็เป็นอะไรที่มันหมูๆแบบเนี้ย นะครับและลูกที่2นะฮะก็มาจากจังหวะการประกบตัวมั่วซั่วนะครับมีคนเสียพื้นที่ด้วย นะครับ เอาจริงๆเนี่ยบอลของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ3ประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียไปเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ลูกยากอะไรนะมันไม่ใช่ลูกที่มีความซับซ้อนเรื่องของแท็กติกการต่อบอลร้อยจังหวะเข้ามาอะไรต่างๆนะครับ มันมาจากลูก basic นั่นก็คือการเล่นบอลยาว แต่แมนยูไนเต็ดก็ยังรับมือไม่ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆคิดดูนะว่าฟุตบอลแบบนี้ไอ้ฟุตบอลศาสตร์ยาวขึ้นหน้าให้กองหน้าตัวใหญ่ตามไปเล่นเนี่ยนะครับมันก็เป็นบอลที่ เขาเล่นกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วครับบอลโบราณอ่ะเอาง่ายๆพูดว่าบอลโบราณบอลไม่ต้องมี จังหวะเยอะอะไรมากมาย นะครับแต่ก็รับมือไม่ไหว พอมาถึงตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับเขาจะเอาอะไรไปชนะคู่ต่อสู้นะฮะบอลธรรมดาก็ รับมือไม่ได้บอลที่มีแท็กติกเยอะก็รับมือไม่ไหว นะครับลองคิดดูว่าหลังจากนี้แมนยูไนเต็ดจะเอาอะไรไปชนะชาวบ้านเขา นะครับแล้วเรื่องการ วางแผนนะฮะเราก็ต้องไปพูดถึงการทำหน้าที่ของรูเบน อโมริมกันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ก่อนเกมระหว่างเกมนะฮะดูจะไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยนะครับแท็กติกก็ยังยึดมั่นถือมั่นกับระบบหลัง3 นะครับการแก้ไขสถานการณ์ก็ดูจะเป็นการ ไม่ได้ช่วยยกระดับทีมขึ้นมาเท่าไหร่เลยไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมนะฮะไม่ได้มีลูกเล่นใหม่ นะครับก็ ต้องยอมรับว่า ไม่ดีพอจริงๆเกมนี้คือแกบอกนะว่าไปเตรียมตัวกันมาแล้วนะครับการรับมือลูก set piece การรับมือลูกทุ่มไกลอะไรของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะเป็นทีเด็ดนะ แต่นี่คือคุณซ้อมกันมาแล้วจริงๆเหรอนะฮะเพราะว่ายังไงก็ยังโดนอยู่ดี นะครับก็เรียกว่าไม่ดีพออีกหนึ่งเกมนะก็ทำให้อนาคตของรูเบน อโมริมเนี่ยถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยบอกไปหลายครั้งละนะครับทั้งในไลฟ์ทั้งในคลิปนะว่าผมอะหมดกับอโมริมมาตั้งแต่เกมกับกิมสบี้ละ ไม่รู้ว่ายังมีใคร สนับสนุนอโมริมอยู่หรือเปล่านะครับยังไงก็แล้วแต่นะเพื่อนๆก็ลองแสดงความเห็นกันมาเข้ามาได้นะครับอาจจะเป็นมุมมองที่ผมมองผิดไปหรืออะไรยังไงนะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเมื่อวานนี้แพ้นะครับแต่ก็ทำให้ยังดีที่บรรยากาศในสัปดาห์นี้มันไม่ได้แบบ แย่มากมายอะไรนักนะครับเพราะว่าก็มีเพื่อนๆที่แพ้ไปด้วยกัน นะครับ แต่ว่า เราก็จะไปล้อเขาไม่ได้นะเพราะว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับแล้วในขณะที่ทีมเราแพ้เนี่ยใช้ระบบ 3-4-2-1 เนี่ยมันก็มีกุนซืออยู่คนหนึ่งที่ใช้ระบบเดียวกันกับเราแต่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับนั่นคือคุณโอลิเวอร์กลาสเนอร์นั่นเองนะฮะมันก็ยิ่งเกิดข้อเปรียบเทียบนะว่าทำไมระบบเดียวกันทีมเขาเข้ามาแป๊บเดียวแล้วยิงยาวได้เลยทีมเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันนี่ ลูกพี่ริมอยู่มาจะปีนึงแล้วนะฮะยังไม่เห็นมีอะไรจะเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าดีขึ้นเลย นะครับก็ลองคิดดูแล้วกันนะเพื่อนๆว่ามันเกิดจากอะไร นะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับ